วันที่มีเหตุตัวนี้ไปเอาไปหาบุญยาคูพอดีเมื่อกี้นี่เอาไปไปหาบุญยาคูไปยาคูไป ซิปอยู่
เออก็คือนะ ยายจะนั่งตรงนี้ได้ยินเสียงปุ๊บเลยก็ร้องตะโกน ไว้นี่อย่าเป่าถ้าวันอังกฤษเนี่ยอย่าเป่าเฮ็ดหยังเพิ่นว่า
แสดงว่าไม่ได้เอาไปหลังจากตรวจเสร็จใช่ไหมคะ
ก่อนนี้ผม ฝากศพไว้นี่ก่อนผมสิไปเฮ็ดเอกสารเอกสาร ไปตอนเช้าครับ เอกสารยังครับใบอะไรนะผมจำไม่ได้ที่ที่หมอจากโรงพยาบาลเขาให้เขาเรียกใบอะไรนะ
บางครั้งก็เหลือบเบิ่ง ที วี แล้วก็บ่ได้เหลียวไปไสล่ะ จีบหมาก ยังบ่แล้วดอกจีบหมากกะ บ่าวน้อย เออ อ้าว เสียงไปจังมันระเบิดนี่ยายว่า ระเบิดอยู่สิใดน้อหั้นนี่ ก็เลยลุกไปเบิ่ง ไปเบิ่งปลุกลูกน้องชายปลุกแต่เก่ามันก็ตื่นว่าดอก ยายก็ไปคุ้ยไปคุ้ยสิเอ้าหนวกคือบ่ตื่นอันนี้เฮ็ดจั่งใดก็บ่ตื่นยายว่า เลยก็ได้ ยายก็ได้แก้สายมุ้งเลิกออก มาเบิ่งว่าโอ้ย หนวกเอ้ยมึงจังหนีปากูเนาะสะดอก เออ จำพอควายบ่ตื่น
นอนแกแกนอนเฉยๆนะครับ เพราะว่าบาดแผลมีมีรอยอยู่ตรงบริเวณศีรษะนะครับ
ค่ะ แล้วก็ประมาณตรงไหนคะ
ประมาณ ข้างๆฝั่งฝั่งซ้ายของศีรษะนะครับ
จากที่เราประเมินบาดแผลเนี่ย เราจึงแจ้งแจ้งความไปหาตำรวจใช่ไหมคะว่าไม่ใช่การฆ่าตัวตาย
ครับผม ครับ น่าจะมีการลักลอบการยิงนะครับ เพราะว่า
ปกติแล้วเนี่ย คุณลุงวิไลแกมีปากเสียงกับเพื่อนบ้านหรือว่าใครที่เป็นพิเศษนะคะ
ที่ที่รู้มาแกก็ไม่ไม่ค่อยมีนะครับ เพราะว่าเขาก็อยู่ ไอ้ไม่ค่อยจะสุงสิงกับใครนะครับ เขาก็ ไอ้แต่ละวันก็ทำมาหากินของแกไปเรื่อยนะครับ
ก็เลยไม่รู้เลยคือก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีว่าเออมีทะเลาะเบาะแว้งกับใคร
ไม่ครับ ยังไม่ไอ้เนี่ย
ในส่วนของเรื่องปัญหาทะเลาะเราก็ไม่รู้เนาะ
เราก็ไม่รู้ครับ ยังยังไม่ทราบสาเหตุเหมือนกัน
เคยมีคนมามาระบายให้ฟังไหมคะว่าทางลุงวิไลเคยไปมีปัญหากับคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ครับ ไม่ไม่มี
ก็เลยตอนนี้
อ๋อพอดีนอนอยู่นอกบ้านก็คืออยู่โรงน้ำ
อยู่คนละที่กันเนาะเห็นว่าน้องชายพี่ก็เอ่อจะไปทำงานกับพี่ใช่ไหมคะตอนนั้นน้องชายพี่อยู่ไหน
ใช่ อ๋อไปนอนเป็นเพื่อนเฉยๆเฉพาะกลางคืน
อืม ตอนนี้เขาเป็นอยู่ไหนนะ น้องชายนะคะตอนเกิดเหตุ
อ๋อนอนนอนอยู่ด้วยกันนะคะ
อ๋ออยู่ที่บ้าน
เพิ่งออกไปถึงประมาณยี่สิบนาทีนี่แหละค่ะ
ตอนรับแจ้งเหรอคะพี่
ตอนรับแจ้งนี่ก็คือมี
แจ้ง
ญาติก็คือลุงลอย
อืม
ไปแจ้ง
แจ้งเนาะแล้วก็ออกมาพร้อมกันใช่ไหมคะ
อ๋อให้ ให้พี่ชายออกมาก่อนเพราะว่าตัวเองต้อง
อืม
คุยกับลูกก่อนเพราะลูกต้องนอนอยู่นู่น
อ๋อประมาณกี่โมงพี่ที่รับแจ้ง
ไม่ได้ดูเวลาเลยค่ะประมาณ พี่ชายออกไปประมาณก็สามทุ่มนิดๆค่ะไปถึงนู่น
อ๋อ
เราสงสัยว่าสาเหตุเกิดจากอะไรบ้าง
อืม
อ๋อยังยังไม่ทราบเหมือนกัน
อืม